เช็คกับดักหนูที่ดักไว้เมื่อวานหลังเมื่อคืนฝนตกนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าเนี่ย แย่เลย ฝนตกเมื่อคืนแต่ว่าก็ตกไม่แรงนะครับปล่อยๆ แต่ว่ามันอาจจะทำให้หนูไม่ออกก็ได้นะแบบเนี้ย แต่ยังไงลุ้นกันครับ แต่ว่าฝนตกแบบนี้คืออันตรายมากครับ มันเป็นฝนแรกด้วยแหละครับ คือกลัวหนูจะไม่ออกนะครับ แล้วยิ่งเราดักไม่เยอะด้วยนะ ยังไงก็ไปลุ้นกันครับ ว่ามันจะมีตัวหรือเปล่า ขอให้แบบว่ามันออกบ้างเถอะครับ <laughs> ไม่ได้กินหนูนานแล้วครับ หนูที่เราดักเอาไว้ก็วันนี้น่าจะเอาไปทอดดีกว่าครับ เพราะว่าขี้เกียจก่อไฟนะ จริงๆอ่ะแบบย่างมันจะอร่อยกว่าครับ ถ้าเอาไปทอดมันจะแห้งเกินไปครับ แล้วก็ไม่ฉ่ำนะ แต่ถ้าย่างนี่คือฉ่ำๆอร่อยอร่อยเลยครับ มาลุ้นกับแรกกันครับว่าจะโดนหรือเปล่าครับ นี่ครับ โอ้โห เห็นเหยื่อแต่ไกลฮะ <laughs> ไม่โดนนะทุกคน โอ้โห คือแบบทางหนูเดินยังไม่เดินเลยครับ แย่เลยเนี่ย โอ้ มีหวังหรือเปล่าเนี่ย อามาลุ้นหลังที่สองครับผม หลังนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งของหลังเมื่อกี้เลยนะครับ เดี๋ยวดูกันครับว่าจะโดนหรือเปล่า โอ้โห แปลนเติดเลยครับ ไม่มีรอยวิ่งเลย จะได้กินหนูไหมเนี่ยวันเนี้ย โอ้โห เมื่อคืนคือมันก็ไม่ได้ลมนะครับ แต่ว่าคือฝนมันปล่อยๆแหละ แล้วมันปล่อยๆนานมากเลยครับ มันอาจจะทำให้แบบ หนูไม่ออกมาหากินก็ได้ครับ โอ้โห หลังนี้ก็ไม่โดนครับ โอ้โห นี่ครับ โยนแม่นไปเลย <laughs> โอ้ จบเลยครับ เหลือสองหลังสุดท้ายนะครับ เอ้ย ไม่ใช่สองสิ สามครับ อีกหลังนึงไม่น่าลุ้นครับ เพราะว่าผมดักในป่าอ้อยเก่า นี่ก็ไม่โดนครับผม โอ้โห คือไม่ใช่ไม่โดนไม่พอนะครับ คือไม่ไม่มีรอยแทะเลยครับ เรียกได้ว่าตัวเล็กตัวน้อยก็คือไม่ออกเลยครับ น่าจะแบบว่าไม่ออกสักตัวเลยแหละ เมื่อคืน นี่ก็ไม่โดนครับ หืม เหลืออีกอันนึงนะครับ มันอยู่เป็น ป่าอ้อยอ่ะ ป่าอ้อยเก่าอะครับ อ่ะ ผมจะทิ้งมันสำปะหลังไว้แล้วกันนะครับ ถ้ามันมีตัวมันอาจจะมาแทะ ก็จะได้รู้ครับว่ามีหรือไม่มีเนาะ นี่ครับ หลังสุดท้ายครับ อยู่นี่เลยครับ อยู่ตรงข้างนาลุงนะ นี่ เป็นป่าอ้อยเก่าที่เขาเพิ่งตัดไปเมื่อวานเองนะครับ ซึ่งไม่ค่อยจะมีลุ้นครับ เพราะว่าผมเดินหาแล้วมีทางเส้นเดียวครับ ก็เลยวางกลับเดียวไปเลย อ่ะ เดี๋ยวลุ้นครับ เผื่อมันโดนเนาะ นี่ เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ย เอา
เรียบร้อย
เอาได้กินเฉย
อุ้ย
ได้กินเฉยมาครับ กินข้าวเช้ากันครับ วันนี้ก็มีแจ่วนะครับ แล้วก็ทอดปลา แล้วก็ทอดหนูนะครับ แล้วก็ คั่วเนื้อนะครับ นี่ แล้วก็มะขามหวานนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย